ถ้าคุณชอบเรื่องผี ที่นี่มีเรื่องเล่า สวัสดีครับ เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ส่งมาจากคุณนุ่นครับ คุณนุ่นเล่าว่า เรามีอาชีพเป็นแอร์โฮสเตสอยู่ที่สายการบินแห่งหนึ่ง และแน่นอนว่าหากใครเป็นแอร์แล้วไม่เคยโดนผีหลอกเลยก็คงถือว่าเป็นเรื่องที่แปลก ตอนนั้นเป็นช่วงที่บิน flight พวงพอดี flight พวงก็คือ flight ที่บินด้วยเครื่องบินใบพัดขนาดเล็ก จะมีกัปตัน1ท่านนักบิน1ท่านกับแอร์อีก3คน รวมลูกเรือ5คนต่อ1 flight และ flight พวงที่ว่าเนี่ยจะบินแบบรอรับผู้โดยสารที่มาลงภูเก็ต แล้วต่อเครื่องไปหาดใหญ่หรือนครศรีธรรมราช ช่วงที่บินจากภูเก็ตหาดใหญ่หรือภูเก็ตนครศรีธรรมราชเราเรียกกันว่าบินซอย แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีการบินซอยแล้วเพราะจะมีเที่ยวบินตรงจากกรุงเทพลงไปนครศรีธรรมราชหรือกรุงเทพหาดใหญ่เลย จบไฟบินซอยเราก็กลับมานอนที่ภูเก็ตอยู่กันทีก็2วัน2คืน กลางวันก็จะสนุกสนานกันไปทางใครทางมัน พอตกกลางคืนก็จะมารวมตัวกัน เพราะโรงแรมที่ภูเก็ตขึ้นชื่อที่สุดว่าผีดุสุดๆแอร์คนไหนที่ไม่เคยเจอผีหลอกมาพักที่นี่จะกลายเป็นแอร์ที่ไม่เข้าพวกได้ทันทีเลยล่ะ เขาว่ากันแบบนั้น location ของโรงแรมแห่งนี้ก็ดีมาก ด้านหน้าติดทะเล ด้านหลังติดสุสานของชาวมุสลิม ลักษณะของโรงแรมก็ไม่เหมือนโรงแรมทั่วไป คือทางเดินเป็นแบบเปิดโล่ง จะมีต้นไม้ใหญ่และสวนอยู่ตรงกลาง ห้องตรงข้ามจึงอยู่ไกลกันพอสมควร คือถ้าเจอผีตรงระหว่างทางเดินนี้ ต้องวิ่งเหนื่อยหน่อยกว่าจะถึงห้องได้ และนั่นก็ยังไม่น่ากลัวเท่าในห้อง ซึ่งในห้องนั้นจะมีแสงสว่างสลัวๆได้อารมณ์อึมครึมวังเวงที่สุดละ ส่วนด้านหลังห้องจะเป็นกระจกใส เปิดม่านไปจะเป็นป่ารกและสุสานของชาวมุสลิมอย่างที่ว่า เรียกว่าทั้งหน้าหลังตรงกลาง แม้แต่ในห้องก็วังเวงน่ากลัวหมด พอตกกลางคืนจะมีเสียงตุ๊กแกร้องทัก หรือก็ไม่อยู่ดีๆทีวีก็เปิดขึ้นเอง และบางทีก็มีน้ำไหลออกมาเองบ้างโดยที่ไม่ได้เปิดก๊อกไว้เลย เรียกได้ว่าไม่มีที่พักที่ไหนที่น่ากลัวกว่านี้อีกแล้ว โรงแรมนี้มีความน่ากลัวลึกลับให้เราได้เลือกตามอัธยาศัย หรือถ้ากลัวมากจะมีห้องสวีท3ห้องนอน1ห้องนั่งเล่นให้เลือก บรรดาพี่น้องแอร์ทั้งหลายก็จะเลือกห้องแยกกันนอน และเรื่องก็เกิดที่ห้องสวีทนี่แหละ ไฟนั้นลูกเรือทั้งหมด5คนมารวมตัวกันที่ห้องพี่กี้ที่เป็นกัปตัน พวกเราเล่นไพ่กันอยู่ จนดึกประมาณตีหนึ่งกว่า แล้วพี่กี้ก็บอกให้เราสั่งข้าวต้มมากินหน่อย กินเสร็จจะได้แยกย้ายกันไปนอน สักพักหนึ่งก็มีเสียงเคาะประตู เรารีบลุกไปเปิดเพราะคิดว่าเป็นพนักงานโรงแรมเอาข้าวต้มมาส่ง พอเปิดประตูออกไปก็จ๊ะเอ๋กับเด็กผู้ชายตัวผอมผิวขาว ผมเกรียน เดาว่าอายุน่าจะประมาณ 7-8 ขวบได้ ใส่เสื้อยืดสีครีมเก่าๆกางเกง5ส่วน รองเท้าไม่ใส่ เด็กคนนั้นพูดกับเราด้วยเสียงแผ่วเบาและเย็นเยือก แม่ให้มาขอยืมไพ่ที่ห้องนี้หน่อย เราก็ตอบไปว่า ห้องนี้ไม่มีไพ่นะ แล้วเราก็ปิดประตูเดินเข้ามาในห้อง มารู้สึกตกใจตอนที่ได้ยินเสียงพี่กี้ตะโกนบอกให้เราเอาบิลค่าอาหารไปให้ เราจึงบอกไปว่าไม่ใช่ข้าวต้ม แต่เป็นเด็ก เราบอกรูปพรรณสันฐานแบบที่เราเห็นเมื่อกี้ให้พี่กี้ฟัง พี่กี้จึงพูดสวนออกมาว่า นุ่นเอ๋ย ถูกผีหลอกแล้วล่ะ เด็กที่ไหนจะมาเคาะประตูตีหนึ่ง รองเท้าก็ไม่ใส่ และที่สำคัญเด็กคนนั้นจะรู้ได้ยังไงว่าเรานั่งเล่นอะไรกันอยู่ ตอนนั้นเราจึงคิดขึ้นมาได้ว่า ก็จริงด้วยสิ ดึกวันนี้แล้วจะมีเด็กที่ไหนเดินออกจากห้องโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่มาด้วยแบบนี้ พอคิดแล้วขนแขนก็ลุกทันที และพี่กี้ก็เลยนึกถึงเรื่องแบบนี้ที่เขาเคยเจอ ซึ่งเป็นลักษณะนี้เหมือนกัน เขาจึงเล่าให้พวกเราฟังว่า หลายปีมาแล้วณตอนนั้นเรายังไม่ได้มาเป็นแอร์ที่สายการบินนี้ และก็เป็นไฟพ่วงเหมือนกันนี่แหละ ส่วนโรงแรมก็เป็นโรงแรมเดียวกันนี่เลย แต่เป็นอีกชั้นหนึ่ง ในตอนที่กำลังนั่งเล่นกันสนุกๆนี่แหละ สักพักก็ได้ยินเสียงเคาะประตู เพื่อนร่วมทีมก็เดินไปดูว่ามีใครมาเคาะประตู พอไปดูเท่านั้นแหละก็รีบวิ่งมาด้วยความตกใจ และบอกด้วยน้ำเสียงที่สั่นว่ามีตำรวจมาหน้าห้องเต็มเลย พอทุกคนได้ยินแบบนั้นก็รีบวิ่งหาที่หลบกันจ้าละวัน แต่พอพี่กี้นึกขึ้นได้ว่าดึกๆแบบนี้จะมีตำรวจที่ไหนจะมาจับคนเล่นไพ่ให้พอสนุกๆฆ่าเวลากัน และจะมีใครรู้และโทรไปบอกตำรวจล่ะ พี่กี้จึงเดินไปดูที่หน้าห้อง ก็ไม่เห็นจะมีตำรวจสักนายหรือแม้แต่คนก็ไม่เห็นสักคนเลย ทุกคนในห้องเลยแน่ใจว่าถูกหลอกเข้าให้แล้ว ฟังที่พี่กี้เล่ากับสิ่งที่เจอมากับตัวเอง สรุปคืนนั้นเรากับเพื่อนแอร์อีก2คนไม่มีใครกล้ากลับไปนอนห้องตัวเองกัน ตกลงก็นอนรวมกันทั้ง5คนในห้องเดียวกันนั่นเลย พอตื่นขึ้นในตอนเช้า เรายังไม่หายคาใจว่าไอ้ที่เห็นเมื่อคืนมันคนหรืออะไรกันแน่ เราจึงเดินลงไปที่ล็อบบี้และถามพนักงานว่า ข้างๆห้องทั้งสองมีห้องไหนที่มีเด็กบ้าง แล้วพนักงานก็ตอบว่าไม่มี ข้างห้องเป็นชาวต่างชาติมากันแค่2คน ส่วนอีกห้องเป็นนักธุรกิจจากภาคเหนือและก็มาเพียงคนเดียว เราจึงถามต่ออีกคำถามเพื่อเป็นการยืนยันในสิ่งที่เราเจอว่า แล้วมีพนักงานคนไหนมีลูกชายอายุประมาณ 7-8 ขวบบ้างไหม คำตอบที่ได้คือความเงียบ แล้วตั้งแต่นั้นมาเมื่อเจอพี่กี้ที่ไหนเราจะโดนแซวตลอดว่า ไอ้นุ่นมันเก่งยืนคุยกับผีตอนตีหนึ่งได้ และนับตั้งแต่นั้นเราก็กลายเป็นคนระแวงและกลัวความมืดมาตลอด แม้แต่ตอนนอนเองก็ยังต้องเปิดไฟนอน เพราะภาพของเด็กคนนั้นมันติดตา ทำยังไงก็ไม่มีวันหาย ในปีเดียวกันนั้นก็ได้กลับมาพักที่โรงแรมเดิมอีก และคราวนี้เราก็เจอผีที่นี่อีก แต่คราวนี้เพิ่มเลเวลความหลอนกว่าคราวก่อนมาก เริ่มจากตอนที่เข้าไปเปิดห้อง พอเข้าไปถึงไฟก็เริ่มติดๆดับๆขึ้นมาเป็นการต้อนรับทันที ตอนแรกก็ยังไม่คิดอะไร พยายามทำใจดีๆพยายามไม่คิดอะไรที่เป็นการเพิ่มความหลอนให้กับตัวเอง สักพัก จากที่ไฟติดๆดับๆก็เกิดดับขึ้นมาจริงๆตอนนั้นเรายังแอบคิดอยู่เลยว่าทำไมไฟมาดับอะไรตอนนี้นะ เพื่อนๆแอร์คนอื่นอีก2คนก็คงรู้สึกเหมือนกันเพราะเป็นแอร์ชุดเดิมกับเมื่อครั้งก่อน เปลี่ยนแค่กัปตันที่ไม่ใช่พี่กี้ เราติดต่อไปหาพนักงานให้มาแก้ปัญหาเรื่องไฟดับให้ พอไฟติดพวกเราก็ผลัดกันอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า ในระหว่างที่เรากำลังอาบน้ำอยู่ในห้องน้ำ เพื่อนแอร์2คนที่อาบน้ำกันเสร็จแล้วและกำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ก็ร้องเรียกให้เราอาบน้ำเร็วๆแล้วรีบออกไปดูอะไรข้างนอก ตอนนั้นเราก็เริ่มคิดอยู่ในใจแล้วว่าคงต้องเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความหลอนแน่เลยเพราะฟังจากน้ำเสียงที่ดูลุกลี้ลุกลน พอเราอาบน้ำเสร็จก็รีบออกไปถามว่า ทำไมหรอ มีอะไรกัน แล้วเอก็มาดึงแขนแล้วชี้ให้เราดูที่ผ้าม่าน บอกว่าเมื่อกี้เขาสองคนเห็นผ้าม่านขยับปลิวไปมาทั้งที่ในห้องนี้ไม่มีลมเข้ามา แต่ตอนนั้นเราก็เห็นว่าผ้าม่านก็ยังปกติดีไม่ได้ขยับอะไร จึงพยายามพูดกลบเกลื่อนไปว่า ไหนอะ ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติอย่างที่ว่าเลย ไปไปรีบไปนอนกันเถอะ ตอนนั้นเราก็กลัวแหละแต่ก็ทำเป็นพูดปลอบใจตัวเอง และพวกเราก็พากันเข้าไปนอนในห้องซึ่งเป็นห้องนอนแยกออกไปต่างหาก จนถึงคืนที่สอง เรารู้สึกวูบวาบที่บริเวณลำคอ เหมือนมีคนมาหายใจรดต้นคอ ทั้งที่เรานอนคนเดียว และเพื่อนแอร์อีก2คนนอนกันอีกเตียงหนึ่ง เพราะในห้องแยกเป็น2เตียง เรารู้สึกได้จนนอนไม่หลับและรู้สึกแปลกๆขนลุกตลอด พอเรียกเพื่อนอีก2คนว่านอนหลับหรือยัง ขอไปนอนร่วมทั้ง3คนเตียงเดียวได้ไหม เพื่อนแอร์อีก2คนก็บอกว่า พวกเขาเองก็นอนไม่หลับเหมือนกัน มานอนรวมกันทั้ง3คนก็ดีเหมือนกันนะอบอุ่นดี แต่ที่แปลกไปกว่านั้น ทำยังไงเราก็ไม่รู้สึกง่วงนอนเลย จู่ๆพี่สุนที่นอนอยู่ริมอีกด้านหนึ่งก็มีอาการพูดอึกอักอยู่ในลำคอและมีอาการที่ดิ้นไปมามือปัดที่ลำตัว จนเรากับเอ๋ต้องไปช่วยกันปลุก พอพี่สุนรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก็รีบบอกว่า เมื่อกี้เขาถูกผีอำหนักจนหายใจไม่ออกเกือบตายเลยล่ะ และเอ๋ก็พูดขึ้นมาด้วยว่าใช่ใช่โดนเหมือนกัน เพราะเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น คือยังไม่ทันหลับสนิทก็รู้สึกเหมือนมีใครมาทับครึ่งตัว แต่ก็ฝืนตัวขึ้นมาได้ และก็มาทันเห็นพี่สุนดิ้นไปมาอยู่นี่ล่ะ จึงช่วยกันปลุก เท่านั้นแหละเราทั้ง3คนก็ไม่มีใครกล้านอนกันอีกเลย ลุกขึ้นมาเปิดเพลง และจากนั้นก็พากันหลับไป ซึ่งเท่าที่จำได้ก็ประมาณ ตี 4แล้ว พอตอนเช้าเราเป็นคนเล่าให้เพื่อนร่วมงานอีก2คนฟังว่า เรารู้สึกเหมือนมีคนมาหายใจรดต้นคอ และไม่ใช่แค่ครั้งเดียว หลายครั้งมากๆจนต้องขอไปนอนรวมกันนั่นล่ะ พ่อเอ๋กับพี่สุนได้ยินที่เราเล่า เขาทั้งสองคนก็แน่ใจแล้วว่า ในห้องนี้มีผีอย่างแน่นอน เพราะมันมีอะไรหลายอย่างที่เป็นไปตามสเต็ปเป๊ะ เริ่มตั้งแต่ไฟในห้องติดๆดับๆแล้ว และตั้งแต่นั้นหากต้องไปแวะพักที่ภูเก็ตอีก เราจะเลือกไม่พักที่โรงแรมนั้นเลย เพราะเจอถึง2ครั้งมาแล้ว ครั้งแรกเป็นตัวเป็นตน ส่วนครั้งที่2ไม่เห็นแต่รู้สึกว่าน่ากลัวกว่าครั้งแรก แต่ไม่ว่าจะเห็นหรือไม่เห็น สรุปว่าโรงแรมนั้นมีผีจริงๆ เพราะมีเพื่อนรุ่นน้องในสายการบินแต่เป็นคนละสายการบินกันเพราะตอนนั้นเราลาออกจากสายการบินเก่ามาอยู่อีกสายการบินหนึ่ง และน้องๆก็มาเล่าให้ฟังว่าพวกเขาเจอผีในโรงแรมเดียวกัน แต่คราวนี้เจอที่สวนอยู่ตรงกลางระหว่างทางเดิน รุ่นน้องแอร์ทั้งสองคนนั้นบอกว่า พวกเขาเห็นผู้หญิงกับผู้ชายนั่งคุยกันข้างต้นไม้ในสวนหย่อมนั้น เห็นชัดเจนมาก ตอนแรกก็พยายามไม่มองเพราะในใจก็คิดอยู่ว่าดึกแบบนี้ใครจะมานั่งคุยกันอยู่ตรงนั้น แต่ด้วยความอยากรู้ พอเดินถึงตรงนั้น พอดีด้วยความสงสัยก็ต้องแอบชำเลืองมองอยู่ดี ผลปรากฏว่ากลับไม่มีใครอยู่ตรงนั้นสักคนเดียว ทั้งที่เมื่อกี้ก็เห็นมาแต่ไกลๆทั้งสองคน ถ้าเห็นเพียงคนเดียวก็ว่าไปอย่าง เพื่อนที่เดินมาด้วยกันก็เห็น เขาจึงแน่ใจว่าเขาเจอดีเข้าให้แล้วอย่างแน่นอน เขาจึงพาจูงมือกันวิ่งไปเคาะประตูห้องเพื่อนที่บินมาไฟเดียวกัน และคืนนั้นก็ขอนอนรวมกันในห้องเดียวนั้นเลย ไม่กล้ากลับห้องของตัวเอง และโรงแรมนั้นก็เป็นที่เลื่องลือของบรรดาแอร์และสจวตว่าที่นั่นมีผีหลอก จนมีน้อยคนที่จะจองห้องพักที่นั่น ส่วนเรานั้นไม่เคยไปเหยียบที่นั่นอีกเลยล่ะ จนโรงแรมนั้นเกือบกลายเป็นโรงแรมร้าง เพราะมีคนเข้าพักน้อย ไม่รู้เป็นเพราะเรื่องคำล่ำลือของผี หรือว่าเป็นเพราะฮวงจุ้ยด้วยก็ไม่รู้ แต่สุดท้ายแล้ว โรงแรมนั้นก็ต้องร้างจริงๆ เพราะถูกสึนามิถล่มเมื่อปี 47 และทุกวันนี้ก็ยังคงความเฮี้ยนเหมือนเดิม อาจจะหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ จนตอนนี้เราสงสารเจ้าของโรงแรมมากกว่าที่จะกลัวผีในโรงแรมนั้นแล้ว และนี่ก็คือการเจอผีหลอกในชีวิตแอร์ของเรา เรื่องราวทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ